ไหนอย่างนิ่มมายัง นิ่มมายัง ไหนนิ่มมายัง นิ่มยังไม่มาเลย นิ่มยังไม่มาเลย รอเดี๋ยว ไม่เห็นมีน้ำตาเลยมีแต่น้ำลาย รอเดี๋ยวนะสุดหล่อนะครับรอเดี๋ยวนะโอ้ยรอเดี๋ยว ปาเต้ รอก่อนรอก่อนรอก่อน ก็รอเดี๋ยวไง <laughs> รอเดี๋ยวลูกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว เดี๋ยวรอให้นิ่มมาก่อนนะ เดี๋ยวรอให้นิ่มมาก่อนนะ เดี๋ยวรอให้นิ่มก่อน เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับ อะไรนะ <laughs> แนวห้ามกัดนะห้ามกัดนะไม่ทำแบบนั้นไม่ได้ โอ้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 สุดหล่อโอ้ สุดหล่อ รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนิ่มมา เล่นหอยทอดไปก่อนสิ โอ้สุดหล่อทางนี้ทางนี้สุดหล่อหันหน้ามาโอ้ ไม่งอนไม่งอน สุดหล่อ <laughs>
ไปบ่ อันนี้บ่ให้
มาไม่ถึงเอามา เอามาสิมาหาแม่มามาปล่อยมาปล่อยมา ไปอยู่หลังบ้านเลยถ้าทะเลาะกัน โอ้ อย่านะ โอ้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  โอ้ อือหืออือหือให้อยู่ที่ไหน นี่เลยอยู่ข้างนี้ ไปเลย นี่จากเด็กไม่รู้หรอกจากผู้ใหญ่ โอ้แค่นี้เหรอโอ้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  โอ้โอ้แค่นี้ <laughs> โอ้ อยากซบมั่ง <laughs> อยากซบมั่ง อยากซบอยากซบโอ้ซบตักซบตักโอ้ซบตักซบตัก โอ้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  แค่เนี้ย แค่เนี้ยเหรอ เอามา โอ้แค่เนี้ย แค่เนี้ย ให้กอดกอดแล้วกอดแล้ว